สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงหุ้นสบายนะครับทำถึงเข้ามานะ ก่อนจะไปสบายนะครับ ก็ขอฝากธุรกิจนะครับ ประกันภัยนะครับ ประกันทุกประเภทนะครับ ท่านใดต้องการทำประกันนะ ก็ทัก add ไลน์กันเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสบายสบาย บริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะครับ เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดนะ ได้ไม่นานนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดดูกราฟนะครับ ผมก็เลยดูได้แค่กราฟ week นะครับ เพราะมันก็เพิ่งเข้านะครับ จากนั้นนะครับผมก็ไปดูว่าพื้นฐานเป็นไงนะครับ ก็เริ่มจากเมนูข่าวนะครับ ก็จะมีเรื่องของ warrant นะครับต่างๆนะ มีหุ้นเพิ่มทุนนะครับ มีข่าว warrant หนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็จะมีข่าวต่างๆ แต่สิ่งที่ผมสนใจคืองบการเงินนะครับ ผมก็ไปดูงบนะครับ เป็นไงบ้างก็ถือว่ากำไรต่อหุ้นทั้งปีนะครับ ยี่สิบ ตังค์ ยี่สิบ ตังค์นะครับ พอ ยี่สิบ ตังค์ปุ๊บ ถ้าผมคูณด้วย พี อี สิบ เท่า ผมก็จะได้พื้นฐานที่ สอง บาทนะครับ สอง บาท แต่ว่าราคาขึ้นไปเท่าไหร่ครับ โอ้โห ยี่สิบแปด นะครับ โอ้โห มันทำอะไรนะครับหุ้นตัวนี้มาดูกัน แต่ว่ามันก็เติบโตนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะ ที่ สิบเอ็ด ตังค์นะครับ เพิ่มเป็น ยี่สิบ ตังค์ ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ โอ้โห นะครับ ถ้าให้เต็มที่เลย พี อี สามสิบ เท่าก็คือ หก บาทเองนะครับ แต่ราคาขึ้นไปตั้ง ยี่สิบ กว่าบาท ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับ มันเป็นไปได้นะครับ หุ้นนะครับ แต่ก็เราอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วนะครับ พื้นฐานถ้ามันไม่ไปตามนะ ถ้ามันไม่ขึ้นไปตามเนี่ย มันก็พร้อมจะถล่มลงมานะครับ หลายๆตัวนะครับ เราก็จะมีประสบการณ์เช่น Beauty อย่างนี้นะครับ เมื่อก่อน ยี่สิบ บาทนะครับ Market Cap สูงกว่าสินทรัพย์ตั้งมากมายนะครับ สินทรัพย์หลักพัน พันล้านนะ Market Cap หลักหมื่นล้านเนี่ยครับ มันก็ถล่มลงมานะครับ เหลือ สองสาม บาทได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ ทีนี้ผมมองว่าหุ้นตัวนี้เองก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ พี เท่าไหร่นะครับ มาดู โอ้โห พี อี ร้อยกว่าเท่านะครับ ก็คือเขาคาดหวังนะ ว่ามันจะเติบโตนะครับ หุ้นตัวนี้เขาคาดหวังอย่างนั้น แต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่าความเป็นจริงแล้วมันจะเติบโตได้หรือเปล่านะครับ ปันผลเองก็ถ้าเราติดดอยขึ้นมาก็ไม่คุ้มอย่างนี้นะครับ ก็ต้องพิจารณา Price per book เองก็ สิบเอ็ด เท่านะครับ โอ้โห นะครับ ขึ้นมาสูงมากนะครับ หุ้นตัวนี้ ธุรกิจเขาทำอะไรก็ไปดูเว็บไซต์เขานะครับ ธุรกิจหลักกดเข้าไปดูนะครับ เกี่ยวกับเรานะครับ ดูธุรกิจเขาก่อนนะครับ ธุรกิจหลักอยู่นี่นะครับ Payment นะครับ ธุรกิจชำระเงิน ผ่านระบบสบายมันนี่ตู้เติมเงินอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบตู้เติมเงินนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคู่แข่งของ F Smart หรือเปล่านะครับ ต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ธุรกิจตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ ครับนี่คือลักษณะของธุรกิจของเขา แล้วก็ ธุรกิจระบบศูนย์อาหาร ครับ จัดการร้านค้าแบบออนแบบครบวงจรนะครับ ติดตั้งระระวางระบบศูนย์อาหาร ธุรกิจด้านประกันภัย ครับ และธุรกิจ สินเชื่อรายย่อยนะครับ ก็ถามว่าเขาก็ทำหลายหลายอย่างนะ นะครับ มี ระบบที่น่าสนใจนะครับ ทำหลายหลายอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ก็ราคาเองก็ผมว่าโอ้โหมันก็ขึ้นไปพอสมควรนะครับ ดูจากงบนะครับ ปี หกสอง สินทรัพย์ สองพัน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น หกพัน ล้านนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือมีหนี้สินที่เพิ่มขึ้น และก็ทุนที่เพิ่มขึ้น นะครับ ถามว่าเติบโตไหมเติบโตนะครับ เป็นธุรกิจที่กำลังเติบโต แต่โอ้โหราคาเองก็ขึ้นไปนะครับ จากประมาณ ยี่สิบ ตังค์นะครับ เพิ่มขึ้นไป ยี่สิบเจ็ด บาทอย่างเงี้ยนะครับ Market Cap สามหมื่นสี่ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ขึ้นไปแบบ ก็สูงพอสมควรนะ ให้เราเข้าใจว่าเอ้ยมันก็สูงนะครับ พื้นฐานขึ้นไปสูง มันก็อาจจะขึ้นไปได้อีกนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่รู้อยู่ที่ ผู้คนนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็แพงนะ ถ้าใครจะเล่นแนวพื้นฐานเนี่ยก็หลีกเลี่ยงนะครับ แต่ถ้าแนวกราฟแนวเทคนิคก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมเห็นแบบนี้ผมก็จะหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะผมมองว่ามันก็ไม่คุ้มนะ พื้นฐานเองก็ ผมให้เต็มที่เลย หก บาทนะครับ พี อี สัก สามสิบ เท่าเลยนะครับ ยังไงก็ผมว่าไม่เกินเกิน หก บาท เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์จากงบนะครับ ทีนี้เราไปดู Free Float นะครับ ไอ พี โอ สองบาทห้าสิบ นะครับ ผ่าน หนึ่ง บาท นี่คือลักษณะของธุรกิจ แต่แต่ก็ Free Float เองก็เล็กน้อยนะครับ มีถือรายย่อยไม่เยอะนะครับ รายใหญ่ถืออยู่พอสมควรนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าถือมีเจ้ามือนะ แล้วเขาก็มีประธานบริหารด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าของคุณชูเกียรตินะครับ แล้วก็ กำไรสะสม ก็โอเคเพิ่มขึ้นนะครับ จากปีก่อน แล้วก็รายได้จากการดำเนินธุรกิจตรงนี้นะครับ ที่สำคัญก็เพิ่มขึ้นนะ ก็โอเค ถือว่ามันหุ้นเติบโต แต่ก็ราคาก็สูงเกินนะครับ สูงแบบคาดหวังไว้เยอะนะครับ คนคาดหวังไว้เยอะ วันหกบาทนะครับกำไรต่อหุ้นเองก็ ยี่สิบ ตังค์นะครับ มันตรงนี้เองผมก็ถ้าจะซื้อเพราะพื้นฐานเนี่ยไม่แนะนำนะครับ แต่จะซื้อเพราะคาดหวังว่ามันเติบโตหรือเก็งกำไรหรือกราฟก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้พอผมมาดูกราฟ ผมก็มองว่าโอ้โหมันก็เป็นขาลงนะ ตรงนี้ก็เป็นขาลงแล้วนะครับ indicator ก็เป็นขาลงครับทำ new low ลงมานะครับ แนวรับตรงเท่าไหร่ครับ สิบแปด บาทครับ แนวรับที่ สิบแปด บาท เส้นสีเขียวตรงนี้ครับ แต่ผมว่า สิบแปด บาทก็ยังแพงนะ สิบแปด บาทก็ยังแพงครับเพราะว่ามันมาจาก ตรงนี้เลยนะครับแถวๆ สองสาม บาท นะครับหรือไม่ก็เราอาจจะรอแถวๆสิบเอ็ด บาท สิบ บาทตรงนี้นะครับ แล้วค่อยดูอีกทีหนึ่งดูงบดูอะไรอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเติบโตไปได้ทุกไตรมาสหรือเปล่า ครับ แต่ถามว่าธุรกิจเขาน่าสนใจไหมน่าสนใจนะครับเพราะ โมเดลธุรกิจเขาก็ทำอยู่สี่ สี่แบบสี่อย่างนะครับ ทุกท่านก็ต้อง คอยเกาะติดนะครับแต่ถามว่าณราคานี้เองก็ค่อนข้างแพงนะครับแพงมากๆนะครับใช้คำนี้เลยดีกว่า นะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านมีเงินเย็นถือรับปันผลได้นะครับปันผลเองก็น้อยน้อยเหลือเกินนะครับ อันนี้อาจจะไม่คุ้มครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ความระมัดระวัง ครับ เพราะว่าประสบการณ์เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับบิวตี้อย่างนี้นะครับคนคาดหวังไว้เยอะนะครับผมมองคล้ายๆงั้นเลยนะครับ ว่า Market Cap มันสูงมากนะครับ แล้วเวลามันถล่มมันก็ถล่มได้โอ้โหบาดเจ็บกัน ระนาวนะครับ สามหมื่น สามหมื่นสี่นะครับเทียบสินทรัพย์ที่ หกพัน นะครับ ก็ค่อนข้างแพง โอเคครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะ แต่ใช้ความระมัดระวังนะครับถ้าเราจะเล่นเพราะพื้นฐานก็หลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าจะเล่นเพราะกราฟก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ท่านต้องรับความเสี่ยงเอาเองนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ